2วัน 1 คืนที่ม่อนเหนือโฮมสเตย์
เรียกร้องมาได้นะเพราะว่าคนที่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ BerMiwda อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดชิลๆวันพักผ่อนนะครับ ก็เลยว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ม่อนเหนือโฮมสเตย์นะครับ ทางไปม่อนแจ่มนี่แหละ ก็วันนี้จะไปพักทั้งหมด 1 วัน 1 คืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะกันตอนเย็นๆนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกไม่รู้ว่าจะเห็นพระอาทิตย์หรือเปล่าทุกคนดูนี่ก่อน โอ้โห มืดมันซะขนาดนี้ แต่ว่าทะเลหมอกตอนเช้ามีแน่ครับ เดี๋ยวเรามารอดูทะเลหมอกตอนเช้าพร้อมกันนะครับผมไปกันเลย
วันนั้นคุณดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็กินเยอะ เรียกร้องมาได้นะเพราะว่าคนที่ฝากเรื่องตอนนี้อายุจะ50
เดี๋ยวเราแวะหาตุนเสบียงกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปไม่รู้ว่า ข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ ระหว่างทางนะครับ ซื้อน้ำซื้ออะไรแล้วก็ไปกันต่อครับผม เจอกันข้างบน
คือน่าจะเป็นจดหมายของแฟนเขาในจดหมายเขียนประมาณนี้นะพี่แต่จริงๆมันยาวกว่านี้เฮ้ยจดหมายฉบับนี้มันไม่ได้อ่านแน่เลย แล้วมัน
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ม่อนเหนือโฮมสเตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอเวลาที่จะเช็คอินก่อน เพราะว่าเขาให้เช็คอินบ่าย 3แต่เรามาถึงก่อนเวลาตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่า เดี๋ยวผมพาทุกคนไปเดินดู บรรยากาศรอบๆกันเลยดีกว่า ว่าบรรยากาศรอบๆม่อนเหนือเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ ที่พักจะน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูเลยครับ เดือนที่เรามาเดือนนี้มันเป็นเดือนสิงหานะครับ มันเป็น ค่อนข้างที่จะมีฝนนิดนึง ฟ้าก็เลยจะปิดแบบนี้ ฟ้าค่อนข้างที่จะปิด อันนี้เป็นน่าจะเป็นที่ที่เขาน่าจะกำลังสร้างใหม่นะครับ ส่วน เช็คอินครับ เราจะมาเช็คอินตรงนี้ ว้าว จ๊ะเอ๋ เป็นไงสวยไหม สวยไหม ตอนนี้เราก็ทำเรื่องเช็คอินทำการเช็คอินไปแล้ว แต่ตอนนี้เรากำลังรอเขาไปตรวจที่พักอยู่ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกัน ม่อนเหนือนะ บอกครับทุกคนบรรยากาศดีมาก เขามีที่นั่งแบบเป็นที่เป็นที่แบบนี้เลย น่าจะเอาไว้สำหรับนั่งกินหมูกระทะนั่งกินอะไรชิวๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างล่างครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ที่พักมีข้างบน ตรงนี้โหล้อมรอบเลย แต่ตอนนี้เหมือนเราอยู่ กลางภูเขาเลยครับ ตอนนี้เหมือนเราอยู่กลางภูเขาลมแรงมากครับทุกคน โอ้บรรยากาศโคตรดี เหมาะกับการพักผ่อนมากครับ มีที่ยืนจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกัน ว่าเป็นยังไง ปลอดภัยไหมเนี่ย ได้อยู่แล้วมั้ง อ๋อข้างล่างเป็นเหล็กครับทุกคน ปลอดภัยครับ ว้าว บรรยากาศโคตรสุดครับ เหมาะกับการพักผ่อนมาก เราไม่ค่อยมีเวลา ไม่รู้ว่าช่วงหน้าหนาวเราจะได้ไปที่ไหนกันหรือเปล่า ก็เลย จัดการมาที่นี่ก่อนเลย ในเดือนสิงหานี้ ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นก็รอดูทะเลหมอกตอนเช้าเอาครับ ว้าว โคตรดี ตรงนี้โคตรเท่ครับทุกคน เหมือนเปิดประตูออกไปสวรรค์ ทุกคนดูดิ อะไร
ไม่กล้าไปยืนตรงนั้นกลัว
ประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์ต้องมุมนี้ เปิดประตู ปิดประตู โอเค เปิดประตู ว้าว
โอ้โหดูดูดู
โคตรจี๊ดครับทุกคน ประตูนี้ประตูสวรรค์
เธอดูดิ
ไป ไม่น่ากลัว
มา
ไม่น่ากลัว มาตามมา
ไม่
เร็ว
เอาไม่เอา
เร็วเร็ว ไม่เห็นน่ากลัวเลยนะครับทุกคน ว้าว แต่ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ จะถ่ายรูป โอ้โบกมือหน่อย โอ้ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย บรรยากาศโคตรดีครับ
มันสูงข้างล่างอ่ะ ไม่กล้ามอง
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เรามาก่อนเวลา
ตื่นเต้นเออ
เขายังไม่ได้ทำความสะอาดห้อง เดี๋ยวเราไปดูห้องก่อนครับ นี่คือทางไปห้องเราครับ ตามพี่เขาไปเลย ห้องเมื่อกี้ เราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ เพราะว่า เขายังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ แต่เราไปดูอีกห้องนึงกัน
ฝั่งนี้วิวดีเนาะ
ใช่ ฝั่งนี้ดูโล่งกว่า
อ๋อ
อ๋ออะโวคาโด
โอ้ อย่างนี้เหรอคะ
นี่ครับ โอ้อันนี้บ้านลอฟ อุ้ยเธอตรงนี้โล่งอ่ะ
สวยนี่สวย
ใช่ตรงนี้รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะโล่งกว่า
อันนี้มันเป็นบ้าน ให้ feel เหมือนอยู่บ้าน
ว้าว เฮ้ย ตรงนี้โล่งกว่า
อันนี้สวยตัว มีโซฟาด้วย โอ้ยมีอันนี้ด้วย
ห้องน้ำอยู่ด้านในกระจกบานนี้นะครับ
ได้ครับ สรุปครับทุกคน เอาห้องนี้ครับ เพราะว่าห้องนี้ราคาจะสูงกว่าห้องนู้น แต่ว่าเรามาตอนที่พี่เขาทำห้องนู้นยังไม่เสร็จ พี่เขาก็เลยให้ราคาเดียวกัน แต่ว่าได้พักห้องนี้ โคตรดี ห้องใหญ่กว่าแล้วก็ รู้สึกว่าจะ วิวดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นมันจะติด ฝั่งหนึ่งจะติดภูเขา อีกฝั่งหนึ่งจะเห็นวิว แต่ฝั่งเนี้ย แต่อันเนี้ย เห็นวิวรอบเลย แล้วก็เป็นบ้านหลังเดียว วิวดีจ้า เดี๋ยวไปเช็คอินเอาของเข้าห้องกันก่อนครับผม เช็คอินครับ
ฮารับหมูกระทะไหมครับ หมูกระทะพวกผมจะเริ่มส่งตั้งแต่5 โมงถึง2 ทุ่มนะครับ
ได้ครับ นี่ห้องของเราที่จะพักคืนนี้ครับทุกคน ฟ้ามีโซฟา มีเขาเรียกอะไรไม่รู้ตรงนี้ จะรับน้ำหนักได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ย เขาบอกว่ารับได้500 กิโลครับผม พักผ่อนครับ ไปรีวิวในห้องนอนกันครับ ก็จะมี กาน้ำร้อนเป็นเตียง5 ฟุต มีทีวีมีพัดลมให้นะครับ แต่ไม่มีแอร์ ไม่น่าจำเป็นครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็หนาวอยู่ เครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำก็ดูโล่งดีครับผม เดี๋ยวเรารอหมูกระทะมาตอนเย็นแล้วเราถ่ายให้ดูอีกทีครับผม ขอพักผ่อนก่อนนะ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศหมอกล้อมรอบเลย แล้วก็มีฝนปล่อยๆ ปลายฝนต้นหนาวก็บรรยากาศจะประมาณนี้ครับ แต่ถ้ามาหน้าหนาวผมคิดว่าบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้นะครับทุกคน ก็ดูบรรยากาศครับ หมอกล้อมรอบเราเลยตอนนี้ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากันเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเราห้องเดียวนะ วันนี้เหมือนจะไม่มีใครเหมือนจะโล่งๆ แต่ผมก็เห็นว่ามีคนเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ เริ่มเย็นแล้วครับทุกคน แล้วสิ่งที่เรารอก็มา หมูกระทะครับ กับวิวหลักล้านครับผม ดูบรรยากาศสิครับทุกคน บรรยากาศโคตรชิลครับ ใครมาผมแนะนำนะหมูกระทะหนึ่งชุดต้องเข้า ดูดิ กินหมูกระทะกับบรรยากาศแบบนี้ โคตรได้ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินกันนะครับ เฮ้ทุกคน เมื่อกี้กินหมูกระทะกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ทำการอาบน้ำ แล้วก็เอาของหมูกระทะให้เขาเก็บไปแล้วเรียบร้อยอะไรทุกอย่างหมดเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็มันก็ยังไม่ดึกนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มกว่า ก็เดี๋ยวจะพักผ่อนกันก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา ต้องตื่นเช้านะครับ เราจะมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่มันจะสวยขนาดไหน และบรรยากาศโดยรอบจะสวยขนาดไหน ทะเลหมอกเราจะได้เห็นหรือเปล่า เรามารอดูกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เวลาประมาณ9 โมงเพราะว่าวันนี้ตื่นสายเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ ก็วิวแรกที่เราเห็นในวันนี้ก็คือวิวนี้ครับผม เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เป็นการตื่นที่โคตรดีครับ ในการพักผ่อนตื่นมาแล้วเจออะไรแบบนี้เป็นอะไรที่โคตรสุดทุกคน ใครมีเวลามาพักผ่อนแบบนี้ ผมแนะนำครับ วิวดีจัด ตอนนี้เขาเอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วครับ เป็นไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็ขนมปังครับ มากับ ข้าวต้มครับผม มาแบบนี้เลย โอเคครับทุกคนทำอะไรกันเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็เราจะไปดูวิวกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บของขึ้นรถแล้วก็จะ กลับแล้วนะครับ เพราะว่าที่นี่เราไม่ได้มีแผนจะไปที่อื่นต่อ หรือว่าไปเที่ยวอะไรมากมาย เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดชิลๆก็เลยแบบ หาที่พักบนดอยมานอนดูบรรยากาศเฉยๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างล่างกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูวิววันนี้ วันนี้แดดออกครับผม เมื่อวานมาแม่งฝนตก วันนี้แดดออก เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆก่อนดีกว่าครับ ก่อนกลับ เช็คเอาท์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศรอบๆก่อนกลับ เป็นวันที่แดดออก เมื่อวานมาฝนตกบรรยากาศแบบอึมครึมวันนี้ แดดออกครับทุกคน โอ้โห โคตรดี สนามหญ้ากว้างๆตอนแดดออก น่าเดินมาดูอะไรบ้างครับ แต่ว่าเมื่อวาน ฝนตก โอ้โหบรรยากาศอึมครึมแต่วันนี้ดูสิครับ นี่คือห้องที่เราพักเมื่อคืนนะครับ จะมาเดินขึ้นตรงนี้กันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานมันอึมครึมวันนี้ ฟ้าเปิดให้เราแล้วครับทุกคน บรรยากาศตอนยืนตรงนี้เหมือนกับลอยอยู่กลางอากาศเลยคลิปนี้ขอปิดลงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปดูสถานที่นู่นนี่นั่นที่มันแปลกๆอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนก็เม้นบอกกันหน่อยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok อยู่นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการกินชื่อว่า BerMiwda เหมือนกันใครที่ดู YouTube ผมในการไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วอยากดูว่าไลฟ์สไตล์ในการกินของผมเป็นยังไงผมฝากไปกดติดตามใน TikTok ผมไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ2วัน 1คืนที่ม่อนเหนือโฮมสเตย์ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกับช่อง BerMiwda วันนี้ BerMiwda ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย